เรื่องของสุขภาพคุณผู้ชมคะการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐแต่ถ้ามีโรคแล้วเชื่อว่าทุกคนอยากจะหาวิธีการที่ทำให้ตนนั้นหายจากอาการเจ็บหรือป่วยได้อย่างทันทีโดยเฉพาะถ้าพูดถึงโรคร้ายอย่างโรคมะเร็งค่ะเราได้เห็นการที่ประชาชนเดินทางไปรักษาตัวทั้งแพทย์แผนปัจจุบันและแพทย์แผนทางเลือกค่ะแต่ปรากฏว่ามีคนอ้างตัวว่าเป็นแพทย์แผนไทยสามารถรักษาโรคมะเร็งได้เพียงแค่ใช้เข็มเย็บผ้าไปสะกิดเอาเส้นมะเร็งออกค่ะแล้วบุคคลคนนี้อยู่ในพื้นที่นครนายกชื่อว่าหมอจวบนั่นคือชื่อที่ชาวบ้านเรียกกันโอ้โหสะกิดมะเร็งได้ดึงเส้นมะเร็งออกปุ๊บหายทันทีสุดท้ายมีการแชร์ข่าวนี้ไปมากกว่า หนึ่งพัน ครั้งจนกระทั่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้านการแพทย์สื่อมวลชนต้องลงพื้นที่ร่วมตรวจสอบข้อเท็จจริงกันค่ะตั้งแต่ช่วงเช้าเลยที่บ้านหมอจวบในพื้นที่หมู่ที่สามบ้านท่าแดงตำบลเกาะหวายอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกค่ะเราจะเห็นภาพผู้สื่อข่าวลงพื้นที่พร้อมทั้งตำรวจเจ้าหน้าที่สาธารณสุขและผู้ใหญ่บ้านเพื่อไปพบกับหมอจวบไปตรวจสอบข้อเท็จจริงค่ะปรากฏว่าพอไปถึงบ้านหลังนี้ไม่เจอใครเลยบ้านถูกปิดเอาไว้ผู้ใหญ่บ้านและทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็ตะโกนเรียกแต่ไม่มีเสียงตอบรับสุดท้ายก็เดินทางกลับโดยที่ไม่ได้ข้อมูลใดๆค่ะ หลังจากนั้นผู้สื่อข่าวของเราก็ไปพูดคุยกับนายวันลบธัญวุฒิสิริอายุห้าสิบสามปีผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สามเขาก็บอกว่าเขาทราบข้อมูลเกี่ยวกับหมอจวบมาพอสมควรหมอจวบเนี่ยทำการรักษามาประมาณสิบปีแล้วแต่หมอจวบไม่ใช่คนในพื้นที่เป็นคนบ้านโคกสว่างตำบลปากพลีที่ผ่านมาเนี่ยผู้ใหญ่บ้านเขาก็บอกว่าทราบแค่เพียงว่ามีคนมารักษากับหมอจวบแต่ไม่ทราบหรอกว่ารักษาแล้วหายหรือไม่หายซึ่งการรักษาของหมอจวบจะมีการนวดจับเส้นสะกิดด้วยเข็มซึ่งชาวบ้านในพื้นที่เขาก็จะไม่เข้ามาทำการรักษากับหมอจวบแต่ส่วนใหญ่ที่ตามข่าวกันมาจะเป็นคนนอกพื้นที่ค่ะ
ก็พอทราบข่าวพอสมควรครับ
อืม
เรื่องเกี่ยวกับบ้านหมอจวบเนี่ยครับ
ครับแกรักษามานานยังครับ
รักษามาเป็นสิบปีแล้วมั้งครับสิบปีสิบปีได้ครับ
ปี เราเคยมาไหมพี่ส่วนตัว
ส่วนตัวผมไม่เคยมาครับ
อืมแล้วทางลูกบ้านเราเคยได้ยินข่าวบ้างไหม
ครับ ลูกบ้านนะรู้อยู่ว่าว่าแกเป็นหมอหมอหมอยาครับ
อืม
เพราะชาวบ้านเขาเรียกว่าหมอจวบหมอจวบอยู่แล้วครับก็มีผู้ใหญ่บ้านมีอสมและเจ้าหน้าที่สปอปากพี
ครับ ครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่รพสตบ้านใหม่แล้วก็เจ้าหน้าที่จากจังหวัดครับ
ครับตรวจสอบวันนี้พบไหมครับ
วันนี้ไม่พบครับบ้านปิดครับ
อืมแล้วเราจะมีการมาตรการเรียกมาตรวจสอบอะไรต่อไปไหมครับ
ก็ต้องรอให้
ทางสาธารณสุขเรียก
ทางสาธารณสุข
เรียก
ดำเนินการและเรียกมาดีกว่าครับ
ก็ไม่พบเจ้าตัวนะคะเลยไม่ทราบว่าเป็นหมอแบบไหนนะคะแล้วไปเรียนรู้วิชามายังไง
บางคนก็ว่ารักษามะเร็งตอนนั้นก็โรคเอดส์ดังก็รักษาโรค
แล้วก็เรื่องของมาตรฐานอุปกรณ์ยาที่ใช้ในการรักษาโรคเนี่ยเป็นยังไงบ้างค่ะเจอผู้ใหญ่บ้านเจอเจ้าหน้าที่ร่วมตรวจสอบหลังจากนั้นผู้สื่อข่าวของเราค่ะก็เดินทางไปพบกับคนที่เคยเข้าทำการรักษากับหมอจวบคือนายสมทรงบุญมาอายุเจ็ดสิบปีเขาก็บอกว่าที่ผ่านมาหมอจวบรักษาโรคเอดส์ได้ด้วยและตอนนี้ก็รักษาโรคมะเร็ง แล้วตนเนี่ยเคยไปรักษากับหมอจวบหนึ่งครั้งเมื่อสิบกว่าปีก่อนซึ่งตอนนั้นเขาบอกว่ามีอาการปวดท้อง
โอ้ช่องแปดช่องแปดมา
หมอจวบใช้วิธีการค่ะเอายาเนี่ยมาทาตามร่างกายแล้วใช้เข็มไปสะกิดและบ่งตามจุดต่างๆบริเวณช่องท้องและร่างกายและไม่คิดค่ารักษาด้วยส่วนผู้ที่มารักษาไม่ใช่คนในพื้นที่และเท่าที่รู้หมอจวบเคยเรียนแพทย์แผนไทยมาที่ผ่านมาก็บอกว่าพอจะมีหน่วยงานมาตรวจสอบอยู่บ้าง
ลุงรู้จักหมอจวบไหมครับ
รู้จัก
อืมแกส่วนมากแกรักษาอะไรครับ
มันก็ไม่รู้นะ บางคนก็ว่ารักษามะเร็งตอนนั้นก็โรคเอดส์ดังก็รักษาโรคเอดส์อะไร
อืม อืม ลุงพอลุงเคยส่วนตัวลุงเคยไปรักษาแกไหม
ก็เคยไปครั้งเดียว
เคยตอนนั้นรักษาโรคอะไรครับลุง
ก็มันเป็น เมาไปด้วยแหละมันปวดท้องเป็นอะไรก็เลยไปให้แกขิดดู
อืมวิธีการรักษาแกเขาใช้ยังไงอะลุง
เขาก็ใช้เข็มบ่งนะ แล้วก็เอายายาทาก่อนแล้วก็
บง
เข็มขิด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 ตามท้องตามอะไร
อืมเป็นยาของแกที่แกทำอะนะครับที่เป็นขวดอะเหรอ
เออ เออ
แกคิดค่ารักษาหรืออะไรไหมลุง
ไม่ได้คิดนี่
ไม่ได้คิดใช่ไหม อืมตอนนั้นลุงรักษามานานยัง
โอ้สิบกว่าปีแล้วแหละ
อืมแล้วกลับมาหายไหม
<laughs> มันก็ไม่รู้
อืมครับ
มันหายไม่หาย
ส่วนมากคนที่มารักษาเนี่ยมาเยอะไหมครับ
มันก็บางวันก็มี
อืม
ถ้าวันเสาร์วันอาทิตย์จะมี
จะเยอะใช่ไหม
แต่ <coughs> มันก็ไม่เยอะ
หมอจวบไม่อยู่ซะแล้วล่ะค่ะก็ต้องรอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงไปตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างจริงจังและเข้มงวดมากกว่านี้ที่สำคัญต้องเข้าไปพูดคุยสอบถามข้อเท็จจริงในรายละเอียดที่เกี่ยวข้องนะคะและต้องพิจารณาว่าการกระทำของหมอจวบเข้าข่ายผิดกฎหมายหรือไม่ค่ะ